สำหรับใครนะคะที่มีผู้จัดการมรดกแล้ว แต่ก็ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เพราะยังไม่สามารถที่จะตกลงแบ่งกันได้ว่าใครจะเอาที่ดินตรงจุดไหนนะ ปัญหาแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นเป็นประจำนะสำหรับใครที่มีที่ดินมรดกนะคะ เพราะไม่สามารถที่จะคุยกันได้ว่าตกลงใครจะเอาที่ดินตรงจุดไหน วิธีการแก้ไขนะคะ ที่ดีที่สุดที่ครูจะแนะนำนะ คือคุณก็ต้องไปคุยกันให้ได้นั่นแหละค่ะ ไปตกลงหาทางออกร่วมกันให้ได้ ไม่จำเป็นนะคะว่าที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยจะต้องแบ่งออกมาแล้วเนี่ยต้องจะต้องได้เท่ากันเป๊ะๆนะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตกลงกันยังไง บางคนได้ที่บริเวณสวยหน่อยก็อาจจะเอาน้อยหน่อยแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าจุดจบของเรื่องนี้นะคะ และทางออกถ้าสมมุติว่าคุยกันไม่ได้จริงๆ ก็คือต้องฟ้องเพื่อแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์รวมนั่นแหละค่ะ ซึ่งครูจะบอกคุณว่าการฟ้องแบ่งกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นเลยนะคะ เพราะเวลาที่คุณไปฟ้องกันที่ศาลเนี่ยก็ต้องมีเข้าสู่ขั้นตอนในการไกล่เกลี่ยหาจุดจบ จุดร่วมกันอยู่ดีว่าตกลงใครจะเอาตรงจุดไหน เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณจะแบ่งกันวันนี้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินแล้วจ้างทนายความมาแบ่ง เพราะถ้าสมมติว่ามีการฟ้องแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์รวมไปแล้วนะคะแล้วหาทางออกไม่ได้จริงๆเนี่ยที่ดินมรดกของคุณแปลงนั้นนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกศาลเนี่ยสั่งให้มีการขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาแบ่งกันนะคะ วันนี้ถ้าใครเป็นที่ดินมรดกที่เป็นกรรมสิทธิ์รวม ไม่ได้อยากได้ทางออกที่จะต้องเอาที่ดินไปขายให้ราคามันต่ำแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน คุณต้องไปจัดการที่จะพูดคุยเจรจาหาทางออกร่วมกันในที่ดินให้ได้ค่ะ